สวัสดีครับกลับมาพบกับ MuayThai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะมาเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวนักมวยที่ได้เซ็นสัญญาเข้าศึกใหญ่ ONE Championship สัญญามูลค่า 3,500,000 บาทนะครับถ้าในตอนนี้ได้ชกก็ต้องขึ้นชกรายการ ONE Fight Night นะครับเพราะว่ามีการจัดรัวๆเลยมีทุกเดือนและที่สำคัญถ้าเกิดได้ขึ้นชกแล้วเนี่ยโบนัสจะไม่ใช่ 350,000 บาทแล้วนะมันจะกลายเป็น 50,000 เหรียญ US นะครับพร้อมทั้งสามารถถูกเลือกให้ชิงแชมป์ท้าชิงแชมป์ได้แล้วซึ่งล่าสุดใน ONE ลุมพินีครั้งที่ 22 นะครับเซ็นคนไทยวินดีเซลทองพูนพีเคแสนชัยไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เซ็นฝรั่งนะครับนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์ไปเรียบร้อยนะครับรวมบอสชาตรีเซ็นหน้าใหม่มา 2 คนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเอาไว้ในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับที่เซ็นจาก Road to ONE แล้วก็ ONE ลุมพินีเนี่ยจะมีดังนี้นะจากแก๊ง Road to ONE เนี่ยก็จะมีเซเลสมีเด็ดดวงเล็กมียอดภูผาจากแก๊ง ONE ลุมพินีนะครับก็จะมีลัมโบ้เล็กเพชรจีจ้าแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือทองพูนแล้วก็นิโค รวมทั้งหมด 7 คนนะครับซึ่งคนที่เซ็นก่อนหน้าทองพูนกับนิโค 5 คนก่อนหน้านั้นน่ะ เซ็นกันแล้วก็จริงนะแต่ว่ายังไม่ปล่อยให้ชกรายการใหญ่นะครับยอดภูผากับแลมโบ้เล็กเนี่ยก็ยังชกใน ONE ลุมพินีล่าสุดอยู่เลยคือเหมือนถ้าเกิดยังไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็ยังให้อยู่ใน academy อยู่ใน ONE ลุมพินีอยู่แต่ก็มีอยู่คนนึงนะครับที่เซ็นปุ๊บเนี่ยไฟต่อไปนี่ขึ้นศึกใหญ่ทันทีปั๊บเลยใช่แล้ววันนี้จะพูดถึงเดอะควีนนะครับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มเธอถูกประกบใน ONE ใหญ่เรียบร้อยนะครับสมน้ำสมเนื้อสมราคาจะเจอกับสาวสเปนนะครับลาล่าเฟอร์นันเดสในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 12 ถ่ายทอดสดไปที่อเมริกาด้วยในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมในตัวของเพชรจีจ้าเองนี่แทบไม่ต้องยายสรรพคุณอยู่แล้วนะครับคนไทยนี่ไว้เนื้อเชื่อใจฝีมือเธอมากพร้อมฟันธงกันล่วงหน้าหลายสำนักหลายคนแล้วนะครับว่าเข้า ONE ใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยจะเขย่าบัลลังก์โลกได้ทั้งมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งเลยเรียกได้ว่ามวยหญิงในรุ่นอะตอมเวทนี่สั่นสะเทือนน่ะแต่การให้สัมภาษณ์ไลฟ์สดของบอสชาตรีล่าสุดนะครับบอกว่าเพชรจีจ้านั้นก็เก่งนะแต่ว่าเรื่องแชมป์เนี่ยมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนหรอกซึ่งบอสชาตรีมองว่าแชมป์ปัจจุบันอย่างอลิเซียเฮเลนโรดิเกรสหรือว่าเจเน็ตทอสในฝั่งคิกบ็อกซิ่งเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่มากนอกจากนี้บอสชาตรียังเอ่ยชื่อคนที่จบกันไม่สวยกับ ONE Championship นะครับอย่างเรียวไฟเตอร์อานิซ่าแม็กเซนนะที่ได้แค่ต่อยแบบทิปๆกับสแตมไปในรูปโปรโมทเท่านั้นนะครับโดยบอสชาตรีก็พูดติดปากในการไลฟ์สดไปนะครับว่าในศึก ONE เนี่ยเราก็มีอนิซ่าอยู่อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าบอสชาตรีนั้นพูดสื่อสารความหมายผิดหรือเปล่าอนิซ่าแม็กเซนยังอยู่กับ ONE Championship จริงหรือเปล่านะครับเอาว่าไม่เป็นไรเนาะนั้นเรื่องนี้พักไว้ก่อนมาดูลาล่าเฟอร์นันเดสก่อนนะครับดีกรีก่อนที่จะมา ONE Championship เนี่ยเป็นแชมป์ WBC มวยไทยแล้วก็แชมป์คิกบ็อกซิ่งสถาบัน ISKA ซึ่งเธอชกใน ONE Championship 2 ครั้งนะครับไฟต์ล่าสุดเนี่ยคนไทยจำแม่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งชนะคะแนนดังก้องฟ้าบัญชาเมฆแต่ตอนไฟต์แรกที่มาที่นี่ทันทีเนี่ยเธอประเดิมศึก ONE เนี่ยเธอมาปุ๊บได้ชิงปั๊บเลยนะฮะตอนไฟต์ได้ชิงแชมป์เฉพาะกาลมวยไทยกับเจเน็ตทอสนะครับแต่ว่าเธอแพ้คะแนนไป แล้วถามว่าลาล่าเฟอร์นันเดสประกบเจอกับเพชรจีจ้านั้นฝีมือจะอยู่ระดับไหนนะ ซึ่งในอันดับ ranking มวยหญิงทั้งมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเนี่ยทาง ONE Championship ไม่มีการทำอันดับออกมานะครับ เราเลยไม่รู้นะครับว่ารองแชมป์1-5 อันดับเนี่ยมีใครหน้าไหนบ้างนะ อาจจะเพราะว่ามีนักมวยน้อยอยู่เกินกว่าที่จะมาจัดอันดับก็ได้ ซึ่งถ้าว่ากันด้วยมวยมีชื่อมีฝีมือเนี่ยสองกติกานี้ทั้งมวยไทยคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็จะมีแค่สแตมเจเน็ตทอสแอลิเซียเฮเลนโรดิเกรส แล้วก็อาจจะมีอนิซ่าแม็กเซนอีกคนนึง ซึ่งสถานะเนี่ยต้องรอศึก ONE Championship confirm นะครับว่ายังนับญาติกันอยู่ไหม ถ้าสมมุติว่ายังอยู่นะ โอ้โหลองนึกภาพอนิซ่าแม็กเซนถ้าเกิดเจอเพชรจีจ้าเนี่ย มันต้องมันแน่ๆนะครับอนิซ่าแม็กเซนเนี่ยจะต้องหนาวขี้ไปเลยนะครับอนิซ่าแม็กเซนถ้าเกิดเจอเพชรจีจ้าเนี่ยมันต้องมันเป็นไฟหยุดโลกแน่ๆ เอาละที่เอ่ยชื่อมาเก่งๆ ก็จะมีชื่อพวกนี้จริงๆนะครับ มีเท่านี้เองอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดศึก ONE เนี่ยมีจัดอันดับ ranking 1-5 ให้เห็นนะ ผมว่าลาล่าเนี่ยก็อยู่อันดับต้นๆนะ1 2 3 ประมาณนี้แน่นอน ดังนั้นเพชรจีจ้าในไฟต์แรกศึก ONE ใหญ่เนี่ยเจอของดีเกรดดีเลยนะครับ ลาล่าเคยถูกให้ชิงแชมป์มาแล้วแต่ก็วืดไม่ได้แชมป์ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกก็จริงนะ แต่ว่าจะเป็นการวัดอะไรหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะ ว่าถ้าเกิดเพชรจีจ้าเธอเจอระดับเลเวลดีๆแบบนี้เนี่ย พลังหมัดพลังห้าวของเพชรจีจ้าเนี่ยจะสะกดให้ลาล่านับหรือว่าน็อกได้หรือไม่ เพราะดูจากหุ่นของลาล่าที่แบบเรียกได้ว่าแทบจะบางเบาเป็นกระดูกยุงเนี่ยจะทนอาวุธหนักของเพชรจีจ้าไม่ได้แน่ๆนะในจินตนาการของแอดมินแล้วก็หลายๆคนน่ะเดี๋ยวพอถึงวันชกจริงนะครับมาดูกันนะครับว่าจะจบอย่างไร ซึ่งแอดมินก็มั่นใจเลยนะครับว่าเพชรจีจ้าชก ONE ใหญ่เนี่ยมีแรงจูงใจเรื่องโบนัสเงินล้านเนี่ยมันแบบเรียกได้ว่าเป็นเงินล่อใจมากเลยอ่ะเธอต้องพยายามที่จะเอาชนะสวยๆชนะน็อกระดับลาล่าให้ได้ แล้วกระแสแฟนมวยของคนไทยเนี่ยจะเต็มหน้าเฟซหน้าฟีดต่างๆพรึบพรับไปหมดอ่ะจะกดดันให้บอสชาตรีเนี่ยจิ้มเลือกเธอขึ้นชิงแชมป์ในไฟต์ถัดไปได้เลยนะผมเชื่อแบบนั้น ก็คอยเชียร์กันนะครับ 15 กรกฎาคมนะครับเพชรจีจ้าพร้อมที่จะตืบลาล่าเฟอร์นันเดส งานนี้ลาล่ารอล่วงแน่นอนนะ แล้วไฟต์นี้ถ้าเกิดปิดเกมได้สวยงามเร้าใจประทับใจจอร์จเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่าบรรดาเจ้าแม่ทั้งหลายในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดชกในกติกามวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งกับเพชรจีจ้าเนี่ยจะต้องมีความเสียวสะท้านหวั่นใจที่จะได้เจอเพชรจีจ้า The Queen แน่นอน สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ